เอ้ย แต่งสวยก่อนนะครับแต่งสวยก่อน ก่อนทานอาหารเช้านะครับ ไล่แมลงไปด้วยอย่าดื้อ เรามาแต่งสวยให้เจ้าหมอกก่อนนะครับก่อนที่มัน จะได้ทานอาหารเช้านะครับวันนี้ อ่าอย่าดื้อ มา แปรงขนแปรงอะไรแต่ง สวยเสริมสวย นะครับก่อนให้มัน กินอาหารเช้าของวันนี้นะครับ ตื่นนอนแล้วนะครับ มา หวีผมแม่ดื้อเว้ยหมอนี่เว้ย หมอกอย่าดื้อแม่ห้อย หมอก มาหยอกคนนะครับ กำลังดื้อเลย เดี๋ยวหวีผมให้ก่อน เดี๋ยวสิหวีผมให้เด้อ อย่าดื้อเด้อมึงเด้อ มีเลียด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวสิหวีผมให้เด้อหมอกเด้อนี่ โอ้ยโอ้ยแม่ เดี๋ยวสิหวีผมให้ก่อนเร็ว อย่าเพิ่งดื้อนะ อืม เนี่ย ถือกล้องเองมันก็มากวนเรานะครับ น้องหมอก นี่นี่ นี่นี่ เดี๋ยวสิหวีผมให้ นี่ เนี่ยนะครับ ขันตรงไหนหมอก เลียให้ตรงนั้น ตรงนั้นก็หายคัน เนี่ยชอบเลียแข้งเลียขานะครับ อีหมอกเนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่ามากัดหัวเว้ย เอ้ย สงสัยมันจะหิวครับ มากินอาหารเจ้าของมัน นี่นี่ดื้อครับน้องหมอกเลยดื้อครับ ไหน เงยหน้าขึ้นดิ เดี๋ยวมาแปรงขนให้มันสักหน่อย ก่อนจะเอาอาหารให้มันกินนะครับเสริมสวยให้มันสักหน่อยหนึ่ง น้องหมอกเขาเนี่ยเว้ย อยู่ไม่นิ่งเลย อีหมอกตัวนี้เนี่ย เล่น้อยครับ อืมนี่ มองไม่ชัดครับหัวนม ปกติดีสีเต้า อืมหมอกนะครับ นี่ แต่อีกตัวนี้เนี่ย นมไม่ปกตินะครับ นี่ตำหนิ มีติ่งนะครับนมมีติ่ง อีกคำแสนนมมีติ่ง มีติ่งน้อยที่ห้านะครับ ถือว่าเป็นวัวมี ตำหนินะครับโอ้ยหมอกมึงอย่าซนกูที่แล้ว แต่งขนให้เขาหน่อย หมอกอย่าดื้อ อืม ชอบให้คน เกาคางให้ แต่คนเกาคางให้เสร็จมันก็จะ มาหยอกมากวนเราเนี่ยใกล้จะเป็นสัตว์แล้วตัวนี้นี่ หนึ่งปี กับอีก ประมาณ สิบกว่าวันแน่ ดื้อนะครับตัวนี้ตัวนี้ดื้อ ดื้อแบบน่ารักเนี่ย เนี่ย กินอาหารข้น เป็นอาหาร ยี่ห้อใหม่ซื้อมามันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น่าจะกลับไปเปลี่ยนใช้ยี่ห้อเก่าแล้วนะครับ มันไม่ค่อยกิน ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอน อาหารวัวก็เหมือนกันนะครับ มันไม่ค่อยกินแล้วก็ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอาหาร นะครับเพื่อที่มันจะได้เจริญเติบโตได้ดี ดื้อจริง ไม่ค่อยอยาก จะอยู่นิ่งเท่าไหร่นะครับสงสัยจะหิวแล้ว สงสัยอยากให้เราทำอาหารให้มันกินแล้วแหละ เป็นอาหารข้นนะครับ มีพวก มันพวกอะไรมาผสมพวกกากปาล์มมาผสมแต่ว่าไม่ค่อยชอบ หรือว่าเพิ่ง เพิ่งเปลี่ยนอาหารมันก็เลยไม่ คุ้นนะครับไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ถ้ามันไม่กินเป็นเวลานานๆเนี่ย ก็ต้องกลับมาใช้ยี่ห้อเดิม นะครับ คนแปรงขนให้ไม่ชอบชอบแปรงเอง ลิ้นของมันเองเลยนะครับทำความสะอาด น้องหมอกของเรา นี่อีกคำแสน เช้าๆนะครับแดดค่อนข้างส่อง คำแสนยังไม่ได้ ผสมสักทีนะครับ ซื้อมาน่าจะปีกว่าแล้ว อายุของมันน่าจะเกือบสองปีครึ่ง เนี่ย ตัวนี้ก็หนึ่งปี แต่งขนให้มันก่อน เนี่ย ฉี่ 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 ฉี่สีเหลือง มันใกล้จะเป็นสัตว์แล้วแหละนะครับ เท่าที่ศึกษาดูระยะเวลาสัก หนึ่งปีสี่เดือนเนี่ยก็ได้เวลาเหมาะสมที่จะผสมนะครับ แต่นี่มันหนึ่งปียังไม่ถึงเดือนนะครับ ยังเป็นวัวเด็กเกินไปยังไม่เหมาะที่จะผสมนะครับ มันถ้าผสมเร็วก็จะส่งผลเสียต่อทั้งแม่และลูก นี่นี่นี่มันมากวนตลอดครับไอ้ตัวนี้นี่ อืมอยากกินอาหารแล้ว กินมือเราไปก่อนละกัน เนี่ยเนี่ยมันก็จะกินจริงๆนะครับเนี่ย อืมอันนี้แยกแม่แล้วนะครับ ยังแอบไปกินนมแม่อยู่เรื่อย เราก็ต้องไล่มันนะครับ มันโตเกินไปที่จะไปแย่งอาหารจากแม่แล้วนะครับ ตัวนี้หนึ่งปีละ โอเค วันนี้มาแปรงขนให้น้องวัว แต่ก็มันดื้อครับ ดื้อมาก ไม่ค่อยอยู่นิ่ง มันก็คงจะอยากให้เรามาเกาให้มันนะครับ พอผ่อนคลายนะครับ พวกยุงพวกอะไรก็พอมีแมลงมาก่อกวนมันนะครับ ช่วงนี้ถึงจะเป็นหน้าหนาว แต่ก็ยังพอมีพวกแมลงวันแมลงอะไรเล็กๆนะครับ มากวนมันเนี่ย มันก็ชอบให้เรามาเกาให้ลูบหลังให้นะครับ ใช้แปรงไม่ได้เอามือนี่แหละนะครับ เสียดายไม่ได้ทำเขาเลยนะครับ แต่ว่าทำช่วงนี้ก็น่าจะได้ แต่ว่าจะยากหน่อย ปกติเขาก็จะทำตั้งแต่ตอนที่มันแรกเกิดนะครับ จะได้ทำง่าย อันนี้เขาก็แหลมเลยนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คนเลี้ยงก็ยังมือใหม่อยู่นะครับ ไม่ประสีภาษาอะไรนะครับ เลี้ยงด้วยใจรักนะครับ แต่ก็ตีมันบ้างครับ ถ้ามันดื้อครับ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีเขาบอก อีหมอกของเรา แมลงก็จะมีเยอะเนี่ย พวกแมลงวันตัวเล็กๆ อุ้ย แมลง อืม ตัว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  อย่าดื้อด้วยล่ะ เนี่ย ดื้อมากครับตัวนี้นี่ แม่ แต่มันดื้อก็ดื้อน่ารัก จะไปเกาคางให้ สบายมันเลย จะกินกล้องเราอีกเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ไอ้หมอกมันดื้อเกินไป นะครับเดี๋ยวจะไป สับต้นกล้วยให้มันกินนะครับอาหารเช้า ก่อนจะพาออกไปเดินเล่นอย่าดื้อพอแล้วบ๊ายบายหมอก หมอกสวัสดี สวัสดีก่อน โอเคสวัสดีครับ